านบารมีเป็นบารมีที่จะส่งผลให้สมบูรณ์พร้อมไปด้วยทรัพย์ยสม,มัติซึ่งทำให้ได้สร้างมหาทานบารมีได้อย่างเต็มที่และสร้างบารมีอย่างอื่นได้อย่างสะดวกสบายเช่นเมื่ออน,นิสงจากทานบารมีส่งผลจะทำให้ร่ำรวยไม่ต้องเสียเวลาในการทำมาหากิน ถึงคราวนั่งสมาธิก็จะทำได้ง่ายไม่มีเครื่องกังวลใจและเขาถึงทำได้อย่างรวดเร็วเพราะการตัดใจสละของรักของห่วงได้อย่างง่ายๆแล้วก็ทำให้สามารถปลดปล่อยวางอารมณ์ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยทำให้ใจปลอดโปรง่งใสสว่าง เหมาะสะการทำใจหยุดใจนิ่งดังนั้นเมื่อจะทำทานทุกครั้งจะต้องรักษาใจให้ผ่องใสทั้งก่อนทำขณะทำและหลังทำแล้ววิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ใจใสคือการหมั่นเจริญสมาธิภาวนาฉะนั้น ให้ทำใจหยุดใจนิ่งเป็นประจำอย่างสม่สำเสมอนะจ๊ะระสัมาสมพุทธเจา้าตรัสไว้ในนิธิการดสูตรว่าบุุษฝังขุมทรัพย์ไว้ในน้ำลึกด้วยคิดว่าเมื่อกิจที่จำเป็นเกิดขึ้นทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา เพื่อเปลืองตอนจากราชภัยบ้างเพื่อช่วยตอนในพ้นจากโจรภัยบ้างเพื่อเปลืองนี่บ้างในคราวทุพิกภัยบ้างในคราวครับขันบ้างขุมทรัพย์จะก็ฝังไว้ในโลกก็เพื่อประโยชน์นี้แลคขุมทรัพย์นั้นย่อมหาสมเร็จประโยชน์แก่เขาไปทั้งหมด ในการทุกเมื่อเสียทีเดียวไม่ราะขุมทรัพย์นั้นเคลื่อนจากที่ไปเสียบ้างจดจำไม่ได้เสียบ้างถูกพวกนาคเคลื่อนย้ายเสียบบ้างถูกยักษ์เคลื่อนย้ายไปเสียบ้างถูกทยายญาติอันไม่เป็นที่รักขโมยขุดเอาไปเสียบบ้างหรือในเวลาที่สิ้นบุญขุมทรัพย์ทั้งหมดนั้น หายสาบสูนไปมเสียบ้างก็มีขุมทรัพย์คือบุญของผู้ใดเป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตามฟังไว้ดีแล้วได้ทานศีลความสำรวมความฝึกฝนฟังไว้ดีแล้วในเจดีบ้างในสงบ้างในบุคคลบ้างในแขกบ้าง ในมารดาบ้างในบิดาบ้างหรือในพี่ชายพี่สาวบ้างขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าฝังไว้ดีแล้วใครใคนั้นไม่อาจจะเอาไปได้เป็นของที่จะติดตามตนไปได้บรรดาโภคะทั้งหลายที่เขาจำต้องละทิ้งมีแต่ขุมทรัพย์คือบุญเท่านั้นที่เขาจะนําไปได้ ขุมทรัพย์ในที่นี้พระพุทธองค์สมหมายเอาบุญกุศลคือมอได้ทรัพย์มาแล้วก็ต้องทำบุญใหม่เพิ่มทุกครั้งจะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำให้มีขุมทรัพย์คือบุญติดตัวกันไปข้ามภพข้ามชาติซึ่งม่ได้นำทรัพย์ฝา,ฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาคือ ทำบุญกับเนื้อหนาแล้วก็จะเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐซึ่งสามารถติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติได้ไม่ว่าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือสัตว์เดรัจฉานบนนั้นก็ยังตามเกื้อนหน,นุนให้มีความสุขตามอัตภาพติดพึงมีพึงได้ เราจะได้เห็นเพียงความสะดวกสบายในชาตินี้แล้วทรัพย์ที่ได้มาไปใช้ทำอย่างอื่นหมดต้องบริจาคนำออกให้ทานสร้างบุญใหม่ด้วยเพราะบุญเก่าที่เราใช้ไปทุกทุกวันก็มีสิทธิ์หมดได้การให้ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงแต่กระวาดอย่างเดียวเท่าน,นั้นนะจ๊ะ แม้เป็นนักบวชก็ต้องทำเหมือนกันเพราะการนำทานคือหนทางสวรรค์และเป็นสิ่งจะลงใจที่จะทำให้เราปฏิบัติธรรมและสามารถเข้าถึงทำได้อย่างสะดวกสบายจะเป็นประเภทสุขาปฏิปทาขิปปาพิญญาปฏิบัติสะดวกบรรลุ ได้เร็วดังเช่นเรื่องราวของพระวิชิตเสนเถระซึ่งในอดีตชาติพระเถระท่านเป็นผู้ที่ชอบสร้างบุญบารมีรักการนำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิปฏิบัติธรรมานับพบนับชาติมิทุวนเมื่อทำบุญคราใดาท่านก็จะอธิษฐานจิต ให้ได้ทำบุญในบุญญาเขตคือในพระพุทธศาสนาสเสมอแรงอธิษฐานนั้นก็เป็นจริงกเรื่อยมาทำให้ท่านมีโอกาสสั่งสมบุญกุศลอันเป็นอุปนิสัยแห่งการได้บรรลุมรรคผลนิพพานในยุคสมัยของเราสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระนามว่าอัตถสี แต่กระดมมาเกิดสร้างบาร,รมีเช่นเดิมเมื่อโอเป็นหนุ่มก็เห็นการครองเรือนของเพื่อนบ้านที่ใช้ชีวิตด้วยความคับแค้นก็เบื่อนหน่ายกับชีวิตที่ต้องอยู่ครุกคลีกับความเศร้าหมองต้องแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเลยตัดสินใจเข้าป่าบวชเป็นฤาษี ใช้ชีวิตด้วยความสันโดษตรารนานน้อยวันๆทำแต่ความเพียรบำเป็นพรตปฏิบัติธรรมเท่านั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอิสัยข,ของบัณฑิตที่รักในการประพฤติพรหมจรรย์นะจ๊ะอยู่มาวันหนึ่งโอกาสทองธารสีก็มาถึงคือพระผู้มีภาคเจ้า รนามว่าอาัตถสีได้เสด็จเหาะผ่านอาสมของท่านทำให้เธฤาษีได้เห็นพระพุทธองค์ผู้ทรงรุ่งเรืองด้วยพระจัรพรรังสีที่ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าขณะที่ดวงตาทอดทัศนาพุทธลีลาดวงใจก็ก่อเกิดพลังความศรัทธาเรื่อมใสอันยิ่งใหญ่ ได้ยกมือทั้งสองขึ้นประคองอัญชิีเนือเสียนกล่าวพร้อมกันนอบน้อมประลึกนึกถึงพระพุทธองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐจากน้นกรตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพระพุทธองค์ปรารถนาจะได้สการะบูชาพระองค์เขาได้โปรดเมตตามารับภิกษาด้วยเถิด พระบรมศาสดาทรงทราบวาราจิตของเทฤศีจึงเสด็จลงมาประทับยืนอยู่หน้าอาสร,รมของฤาษีตฤาษีเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเพิ่มขึ้นทับทวีเรียบกุิกุจ,จอจัดแจงอสนะที่ประทับถวายแด่พระพุทธองค์แล้วก็น้อมผลไม้ที่มีรสเลิศที่คัดสรรมาอย่างดีแล้ว ถวายแด่พระพุทธองค์โดยผลบุญที่ได้ทำในครั้งนี้ทรงผลให้ท่านฤาษีเวียนเกิดเปลี่ยนตายอยู่ในสองภพภูมิเท่านั้นคือในเทวโลกและในมนุษยโลกเท่านั้นไม่มีโอกาสพลัดตกในอวายภูมิเลยต่อมาในยุคสม,มัยของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าของเรา ท่านก็นถือกำเนิดในตระกูลนายหัตถาจารย์ซึ่งเป็นตระกูลควานช้างประจำแคว้นโกศลมีชื่อว่าวิชิตตเสนะพระท่านโตเป็นหนุ่มก็ได้เห็นนายหัตถาจารย์ผู้เป็นลุงสองท่านออกบวชในบรวรพระพุทธศาสนาเมื่อบวชแล้วทั้งสองท่านก็นตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม จนสาม,มารถสำเร็จเป็นพระอระหรันติชิตเสนะหนุ่มน้อยเห็นแล้วก็อยากใช้ชีวิตอย่างหลงลุงบ้างไม่อยากครองเรือนถึงแม้ว่าตอนจะเรียนศิลปะวิทยาของนายขวัญช้างจนจบแล้วก็ตามมิแต่อยากจะเจริญลอยตามหลงลุงทั้งสองที่ได้ออกบวชไปก่อนหนะ้านี้แล้ว นี่ก็เป็นพระนิสัยที่เคยออกบวชมาข้ามชาติทำให้ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ยิ่งไม่ได้เห็นปฏิหารของพระพุทธองค์ที่ทรงแสดงในวาระต่างๆก็ยังมีความเลื่อมใสศรัทธามากยิ่งขึ้นยิ่งตัดสินใจออกบวชทันทีโดยฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงลุงทั้งสององค์ เมื่อบวชแล้วก็เป็นพระที่รักในการฝึกฝนอบรมตนเองถึงพร้อมวยศีลาจารวัตที่งดงามมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าหลวงหลวงทั้งสองจะแนะนำสั่งสอนอะไรก็รับฟังด้วยความเคารพและนำไปปฏิบัติตามโดยไม่มีข้อมแม้เงื่อนไขใดๆทั้งสิน้นความที่ทำเป็นพระที่ว่าง่าย ทะไม่สามารถปรับปรุงแก้ไขข้อบอกพร่องของตัวเองได้รวดเร็วบวทได้มีกิษากิเลสอาสวะที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานก็ถูกขัดกลาจนเบาบางผลการปฏิบัติธรรมก็ลดหน้าเรื่อยไปจนในที่สุดก็ได้บุรุษธรรมเป็นพระอราหันต์องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา เห็นไหมจ๊ะว่าการจะให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานจะเป็นความปรารถนาที่สูงที่สุดของมวลมนุษยชาตินั้นต้องเริ่มต้นจากก้าวแรกโดยทานบาร,รมีเสมอทานบาร,รมีนี้ถือได้ว่าเป็นของสากลที่ทุกคนทำได้และผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนหมู่มาก แต่อยาาเป็นที่รักของมนุษย์และเทวาก็ให้หมั่นทําทานเอาไว้ยิ่งให้ก็ยิ่งเพิ่มสเสน่ห์ให้กับตัวเองทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้พบเห็นแต่ก็จะลืมเป้าหมายหลักคือทําทานเพื่อกำจัดความตระน่ออกจากใจซึ่งก็มีอนไรสงตามมาก็คือ มาลงมือนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมก็สามารถเข้าถึงทำได้โดยง่ายดังนั้นเวลาที่ผ่านไปในแต่ละวันจะผ่านไปเปล่านะจ๊ะต้องรู้จักฝากฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาด้วยการให้ทานและสำรวมระวังในการรักษาศีล มันฝึกฝนอบรมใจให้หยุดนิ่งอยู่ตลอดเวลาจะได้เป็นบุญยนิธทคือขมทรัพย์ที่จะหนุนนำชีวิตให้จเจริญรุ่งเรืองและสว่างสวัยในสังสารวัฏไปตลอดทุกภพทุกชาติจนกว่าจะหมดกิเลสเป็นพระอระหันต์ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะในที่สุดนี้ หลวงพ่อขอมหน่ยวยอวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมาหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนามใหม่ สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาวเป็นสร้างบารมีกันไปน,น,นานๆเป็ครอบครัวอยู่เย็น,นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกมีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายได้ง่ายเร็วพลัน จงทุกท่านเทิน ากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลาเราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกันมองดูตะว,วันก็ดวงเดียวกันและอยู่ร่วมกัน